อ่ะสวัสดียามเย็นครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นี่ฮะ ดูท้องฟ้าด้วยครับ มืดมาแล้วครับ ตกเย็นก็มืดมาแล้วครับ นะ เอออย่าตกนักเลยครับเมื่อวานก็ตกสองรอบแล้วครับ รอบเย็นรอบค่ำช่วงตอนเย็นตก ช่วงสามทุ่มตก อย่าตกมากก็เลยนะครับ เนี่ยอัปเดตให้ เอฟ ซี ตอนเย็นๆดูกันหน่อยครับเนี่ยดูท้องฟ้าเลยฮะไม่เปิดเลยครับ มืดมาหมดแล้วครับ นี่ฮะนี่หน้า หน้าบ้านนะหน้าบ้านหลังเก่าอะบ้านหลังใหญ่นี่ฮะ นะ ไม่เห็นตะวันไม่เห็นอะไรเลยฮะ ดินไม่เคยแห้งเลยครับนี่ฮะ นี่ครับ มืดไม่เลยครับ ลุ้นอยู่ทุกวันครับ เพราะว่าตกเมื่อคืนนี้ก็ตกมาไม่เยอะฮะเลยปิดร้าน แล้วก็ยังไม่ได้วิทย์นะฮะ ปล่อยไว้ก่อนน้ำมันก็ยังไม่ซื้อขายไม่ดีฮะขนาดหวยออกนะต้นเดือน เงียบครับ นี่ก็มืดไหมครับหน้าฝนนะ ต้องทำใจ นะอัปเดตให้ดูครับ นะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะเข้าไปชมเข้าไปดูกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับ นี่ฮะมืดไหมแล้วครับ ไม่รู้ตกไม่ตกให้ไปตกที่อื่นนะครับ ตกมาที่นี่ก็แย่ฮะนี่ยังไม่ค่อยแห้งอะไรครับ นี่มามืดเลยครับ มืดไปหมด โอ้ย เนี่ยครับ ฝาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ นะเข้าไปชมเข้า ไปดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับช่วยเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ นะ ช่องเล็กๆครับมีโอกาสจะไปเยี่ยมไปหาครับ ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ที่อยู่จำปาดงนะครับนี่นะครับ ตะวันจะเห็นแล้วแต่แต่ยังมืดอยู่ครับนะคลิปนี้ก็ไว้สั้นๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ฮะมีต้นกล้วยมีเครืออยู่แต่ยังไม่แก่ครับ นะ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี บ๊ายบายคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ